Crack these walls, banging it, banging it, wanna echo through the halls. Pulling up fresh face.
กรี๊ดค่ะแม่ปล่อยออกมาเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับเพลง New Woman นะคะที่น้องลิซ่า collab featuring กับโรซาเลียโอ้ยังไงยังไงครับแรงไหมคะแม่แม่เพราะว่าทำอะไรไม่ถูกอีกแล้วจ้ะด้วยความตื่นเต้น โอ้โห ทุกคนคือดีมากใช่ไหมคะ เป็น MV ที่ตอนนี้ยังไม่ทราบคำแปลนะคะ แต่ว่ารู้แค่ว่ามันดีแล้วก็มันมีความอินเตอร์ยุคไว้ 2000 นะคะ ตามที่ก่อนหน้านี้ได้มา spoil เมาส์มอยกันเลยแม่ แล้วก็ได้เห็นน้องลิซ่า vocal ได้เห็นน้องลิซ่าแรปโหดนะคะ มีหลากหลายลุคมาก คือมีหลากหลายลุคกว่าที่เราเห็น หลังจากที่ออกมา spoil อีกค่ะเพื่อนๆ อีฉันจะเป็นลมค่ะบอสสวยจึ้งมาก คือเปิดเพลงมานี่นะคะ ก็จะเป็นตอนที่น้องลิซ่ามา spoil เนื้อหาก่อนหน้านี้แหละที่เป็นตัวอย่าง New Woman ให้ได้เห็นอย่างเป็นทางการ มีการกดโทรศัพท์ยุค 2000 นะจ๊ะ แล้วก็บอกว่าลิซ่า featuring กับโรซาเลีย แล้วก็กำกับโดยคุณเดฟไมเยอร์ใช่ไหม แล้วก็มีการซูมภาพไปค่ะ ได้เห็นน้องลิซ่าผมทองค่ะแม่แบบสายฝอบล็อกตาคือฉ่ำเวอร์เนาะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าก่อนหน้านี้มีการสงสัยคำว่า alter ego เนาะ แอดก็เคยได้ไปฟังคลิปนะคะ จากผู้เชี่ยวชาญแล้วกัน ที่เขาเคยได้ออกมาทำ vlog นะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้แหละ เขาก็บอกว่า alter ego นี่ค่ะ สร้างขึ้นมาเพื่อใช้ชีวิตแบบไม่ต้องกลัวอีกต่อไป อารมณ์แบบว่าถ้าเราเคยรู้สึกเหนื่อยกดดันนะคะ จนไม่อยากเป็นตัวเองไหมอยากจะเป็นใครสักคนที่เก่งมีความสามารถและก็ที่สำคัญ มีความลงมือทำอะไรก็ได้ แต่ถ้าบอกว่าคุณสามารถเป็นคนนั้นได้โดยที่ยังเป็นตัวคุณเองอยู่ล่ะนั่นก็คือการสร้าง alter ego ขึ้นมาเดี๋ยวแอดจะมีการแปะลิงก์นะคะ ให้เพื่อนๆได้เข้าไปชมกันเรื่องนี้ด้วยที่ช่อง YouTube KND Studio นะคะ ซึ่งเขาก็มีการยกตัวอย่างคำนี้ขึ้นมา แล้วก็ไปเปรียบเทียบกับพี่ๆนักร้องทั้งหลายนะคะ ที่มีชื่อเป็นของตัวเอง อย่างเช่น Lady Gaga อะไรแบบนี้ค่ะทุกคน ต่อต่อต่อ คือบางคนนี่ก็มีการตีความหมายว่าในห้องนี้เหมือนกับเป็นการรวมผู้หญิงที่จะมาสร้าง alter ego ไปด้วยกันอะไรแบบนี้ แบบว่าเป็นคนใหม่ประมาณนี้เหมือนกับมาทำกิจกรรมอะไรกันสักอย่างนะคะ โอ้โห เปิดเพลงมาน้องลิซ่าก็คือแรปโหดเลยค่ะแม่
Banging it, wanna echo through the halls. Pulling up fresh face, brand new Dia. LALISA Rosalia.
ซึ่งก็เป็นท่อนที่น้องลิซ่า spoil เราก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ได้เห็นโรซาเลียนั่งเป่าลูกโป่งหมากฝรั่งอยู่ด้านข้างนะ Brand New Day ที่เราได้เห็นน้องลิซ่า spoil ตอนแรกเลยนะคะเนี่ย แล้วก็จากนั้นก็จะ pan กล้องไปในห้องห้องหนึ่งนะคะ ที่มีกระจกอยู่มากมายหลากหลายเลยน้องลิซ่าโอ้โห ชุดอย่างจึ้งค่ะแม่ด้านล่างก็จะมีผ้ามากมายนะ เสื้อผ้าต่างๆนะคะ และน้องลิซ่าก็เต้นมันมาก แล้วระหว่างนั้นนะคะเขาก็มีการสลับกับขาผู้หญิงต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นรูปดาว แล้วก็สลับกับห้องนั้นเลยค่ะ มีพี่ผู้หญิงนั่งอยู่มากมาย เนี่ยจะได้เห็นช่องเสียงของน้องลิซ่าคือแบบคือจึ้งค่ะแม่
So I could Go, go to the roof.
แล้วก็มีการสลับไปนะคะ เหมือนกับว่าใช้ที่โกนหนวดนี่ค่ะ โกน glitter ออกไปนั่นเองนะ คล้ายๆกับว่าหลังจากแปลงลุคอีกลุคนึงแล้วหรือเปล่าประมาณนี้เพื่อนๆ แล้วแต่คนจะตีความหมาย แล้วก็สลับมาค่ะที่น้องลิซ่าเอาหน้าทาบกับเครื่องถ่ายเอกสาร มีการเหยียบแอปเปิลด้วยส้นสูง เข็มแหลมปี๊ดค่ะ แล้วก็มีการถือดอกบัวนะคะ ที่ข้างในดอกบัวนี่ก็จะเป็นน้องลิซ่าอีกที จากนั้นก็จะได้เห็นลุคสีดำตัดกับสีม่วง โอ้โหขน fur ขนนกของแท้เลยค่ะแม่ แล้วก็เป็นร่มต่างๆเนาะคือสวยมาก เป็นร่มสีม่วงสีทอง สีเหลืองก็ว่าได้เนาะคือเป็นสีที่น้องลิซ่าชอบเลยทั้งม่วงและก็เหลือง
Purple into gold.
แล้วก็จะสลับตัดมาค่ะกับเครื่องถ่ายเอกสารได้ถ่ายน้องลิซ่าในหลากหลายอิริยาบถนะคะแล้วเขาก็จะมีการถ่ายน้องลิซ่าตอนที่แต่งหน้านะเนาะคือบูบี้หน้าน้องลิซ่าหนักมากค่ะแม่เหมือนกับลบ makeup นั่นเองนะน่าจะสื่อความหมายแบบลบ makeup ปะแล้วหลังจากนั้นก็ได้เห็นภาพมีพี่คนหนึ่งนะเปิดม่านก็ได้เห็นน้องลิซ่าเต้นแบบมันเลยค่ะแล้วก็จะได้เห็นรองเท้านะคะที่ติดไฟรองเท้าบูทที่ติดไฟกำลังเดินอยู่
Through the fire.
จากนั้นกล้องก็จะ pan มานะคะน้องลิซ่าอยู่ท่ามกลางร่มมากมายม่วงทองนะคะบล็อกตาคือฉ่ำจ้าบล็อกตาก็เป็นสีม่วง
Ivory this
ก็สลับไปที่ห้องเดิมนะคะที่มีเสื้อผ้าอยู่หลากหลายด้านล่างนะน้องลิซ่าของเรา แต่ว่าที่ท่อนที่หลายๆคนนะคะชอบก็คือหลังจากที่มีการเปิดม่านนี่ค่ะจากพี่คนหนึ่งนะเปิดม่านสองน้องลิซ่าน้องลิซ่าก็เต้นใช่ไหมคะแล้วแฟนคลับเขาบอกว่าอุ้ยชอบมากมายแล้วก็ได้เห็นท่ายากด้วยนะเนี่ยคือแทบจะตีลังกาอยู่แล้วนะคะแล้วก็สลับไปที่น้องลิซ่าเต้นเป็นลุคที่น้องมา spoil pose แรกสำหรับ New Concept One นั่นเองเนาะเต้นไฟลุกมากค่ะเป็นไม่กี่วินาทีแต่ว่ามันดีทุก part เลยค่ะเพื่อนๆ
Hit it when I serve, but you better swerve. Dropping down my aura. Focus on my
แล้วก็จะมีตอนที่ pan ไปในห้องเนาะเฮ้ยมีการแบบว่าเอาเชือกนะคะถ้าหากว่าเปรียบเทียบก็จะคล้ายๆเชือกแต่ว่าอันนี้เป็นเหมือนกับลูกตุ้มหรือว่าเครื่องประดับมุกอะไรแบบนี้ที่ขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยค่ะแต่ว่ามันจะออกมาในลักษณะของเป็นสายเชือกแล้วก็คล้องคอค่ะแม่แล้วก็มีการเลื้อยนะคะ
I'm a new woman. I'm a new woman.
จากนั้นค่ะก็มีการเผยให้เห็นกล้องยุค 2000 ใช่ปะถ่ายตัวเองนะคะแล้วก็ร้องไปสลับไปกับการลบ makeup ต่างๆนะจ๊ะการแต่งเติม makeup หรือเปล่าแล้วก็มีการวงกลมนะคะรูปภาพน้องลิซ่าที่ถ่ายด้วยหลากหลายอิริยาบถเหลือเกิน
Aura, focus on my mind.
จากนั้นเนี่ยกล้องก็จะ pan ไปที่โรซาเลียแล้วนะคะก็จะเป็นท่อนโรซาเลียเฮ้ยแต่ว่าท่อนที่เป่าผมนะคะเพื่อนๆด้วยความมืออาชีพเลยเนาะตอนแรกค่ะแอดก็ไม่รู้ว่านี่คือโรซาเลียเลยหรือเปล่าแต่ว่าพอไปดูใกล้ๆนะคะจะได้เห็นว่าตอนแรกนี่จะเป็นน้องลิซ่านะคะพอสะบัดผมแล้วก็เป่าผมซ้ายขวาเท่านั้นนะจ๊ะแม่กลายเป็น New Woman นะคะก็คือโรซาเลียนั่นเองตัดต่อเนียนมาก
I'm a new woman.
เป็นท่อนที่นางมา spoil ใน IG ก่อนหน้านี้เลยค่ะแม่
Por todo lo que soy, yo puedo frontear, no por lo que tenga, siempre me la dan.
คือจังหวะกระซิบหูคือแซ่บมากทุกคนไม่รู้ว่ากระซิบอะไรกันนะคะแล้วก็ด้วยความที่แบบว่าน้องลิซ่าใส่ห่วงไปต่างหูใช่ไหมคะห่วงโรซาเลียที่ปากก็มาติดอยู่ที่ห่วงต่างหูของน้องลิซ่าค่ะแม่โอ้มันแซ่บมากๆค่ะงานนี้ซีรีส์วายต้องมาแล้วปะ
Yo vivo pa' cantar, no canto pa' vivir. Nací pura así, ni una
แล้วก็จะ pan ไปที่โรซาเลียนะคะกับพี่ๆนักเต้นที่อยู่ในห้องนั่นแหละก็จะนั่งอยู่บนเก้าอี้ร้องฟาดฟาดจ้ะแล้วจากนั้นค่ะมันก็จะ pan มาที่ part นี้นะคะก็คือเป็นชุดที่น้องลิซ่ามาโพสเปิดเผยโพสนั่นเองนะโอ้โหสวยมากคือสั้นๆนะแต่แบบสวยมากจริงๆค่ะก็จิกกล้องตาแตกไปเลยนะ
Así sea, hasta la madrugada, que así
จากนั้นฉากก็จะมีการโอ้โห pan ไปหลากหลายมากๆแม่เครื่องเล่นโน่นนี่นั่นนะแล้วก็ได้เห็นผู้ชายตีกันค่ะมีการจุ๊บน้ำแข็งทีนึงอันนี้ตีกันแย่งผู้สาวหรือเปล่าคะเนี่ย
sea. Purple indigo.
ท่อนท้ายๆนี่ค่ะสนุกมากๆแอดมองว่าสนุกมากเลยนะสำหรับตอนที่น้องลิซ่าใส่ชุดขาวแล้วก็โรซาเลียนะคะคือตีลังกากันร้องใช่ไหมด้วยความมุมกล้องนะเนาะเพื่อนๆชุดขาวชุดดำ
Fire, I rediscover.
อยู่ท่ามกลางสนามหญ้านะคะดอกมงดอกไม้สวยมากดีต่อใจค่ะ
Yo le meto duro, sale bien seguro, acelero mi a, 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 a.
คือมีการสลับหลากหลายมากๆเลยเนาะในฉากค่ะทั้งห้องที่น้องลิซ่าผมบลอนด์เนาะห้องที่น้องลิซ่าใส่ชุดสี metallic นะคะหรือว่าจะเป็นน้องลิซ่ากำลังถ่ายภาพอยู่โอ้โหซึ่งภาพต่อจากนี้น่าจะมีเยอะนะคะแม่เพราะว่ามันเป็นซีนถ่ายภาพเนาะคือเยอะมากๆค่ะเนี่ย New Woman ของแท้ค่ะเพราะว่ามีหลายฉากหลายมุมเหลือเกินนะปล่อยออกมาให้ได้ชมบ้างเดินน้องลิสจากนั้นเนี่ยก็จะมีการเห็นน้องลิซ่าในจอเนาะเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆที่ร่วมเล่น MV แล้วโคตรเท่เลยค่ะมีฉากคนหายเหลือแต่บูธนะแม่คือมันดีแล้วก็กล้องก็จะ pan ไปที่ฉากที่ว่าผู้บ่าวตีกันนะได้น้องลิซ่ากับโรซาเลียก็นั่งแบบสวยๆปังๆจ้ะจากนั้นค่ะด้วยความที่เครื่องรถมันพังนะคะแม่ก็เปิดกระโปรงรถขึ้นมานะคะโอ้โห น้องลิซ่าเป็นไงล่ะทรงผมนี้นะคะ New Woman ของแท้เพราะว่าไม่เคยได้เห็นน้องลิซ่าทำผมหยิกเลยแม่
Feeding you the bloom growing out my sleeve. Kiss from a rose, rose, what a meal.
แล้วก็มีการ pan ไปที่ตู้เย็นนะคะเอาหัวเข้าไปในช่อง freeze แล้วหนึ่งเป็นภาพที่ไม่ค่อยได้เห็นเลยเอาดีๆแต่ว่าแอดชอบมากๆค่ะสวยจึ้ง
Like a sucker, gonna make you tougher. Trying to say you suffer, don't blame your mother.
จากนั้นท้ายเพลงนี้ก็จะสลับในหลากหลายซีนเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นซีนที่น้องลิซ่าอยู่ในห้องนะคะแรปเดือดกับโรซาเลียสนุกสนานหัวเราะกันใหญ่ pan มาที่รถที่ผู้บ่าวตีกันนะน้องลิซ่าอยู่ในห้องห้องนึงกับพี่ผู้หญิงมากมายค่ะแล้วก็ใส่เสื้อโค้ทโอ้เดินเฟียดปังๆนะคะออกไปด้วยผมขาวเลยล่ะเพื่อจบเพลงแล้วก็มีพี่ผู้หญิงปิดประตูค่ะแล้วก็มีการติดคำว่า New Woman อยู่ที่ประตูเลยแม่จากนั้นก็ขึ้นรูปดา คือดีอ่ะเพื่อนๆแอชอบเพลงนี้ค่ะ ใครไม่ชอบไม่ว่า แต่ว่าแอชอบเพลงนี้แล้วเพื่อนๆนะคะ เป็นอย่างไรดิฉันว่ามันหลายมุมหลาย mood มากๆเลยนะคะ สนุกสนานมากๆ แล้วก็มีภาพมากมายที่เราไม่เคยได้เห็น พวกเอาหัวใส่ตู้เย็นพวกเอาหน้าซีร็อกในเอกสารนี่ก็เคยเห็นอยู่ แต่ว่าเพิ่งเคยเห็นน้องลิซ่าทำไงคะช่างน่ารักน่าชังเนาะทั้งมีความแซ่บโซนนะจ๊ะแต่ว่ามีความมั่นใจมันรู้สึกถึงความมั่นใจประมาณนั้นเลยเนาะที่แบบเราจะเป็น New Woman อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็อยากเป็นใครก็ได้ ใช่ไหมเพื่อนๆ ที่จะทำให้เราเนี่ยมั่นใจมากขึ้น แล้วก็ทำงานทุกๆงานนะคะให้ประสบความสำเร็จ เฮ้ยสมกับเป็นพี่เดฟไมเยอร์ไหมคะ ผู้กำกับของเราค่ะ ที่เรียกได้ว่าทำให้เพลงมากมายนะคะ เป็น MV ที่น่าติดตามแล้วก็ได้รางวัลแกรมมี่นะคะ ต้องชื่นชมจริงๆ ได้เห็น MV แล้วเอ็กก็รู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่ให้ความรู้สึกที่หลากหลายมากๆเลยนะคะ story MV vibe mood ต่างๆ คือมันจะมีการตีความหมายได้หลากหลายต่อจากนี้นะจากแม่แม่แฟนคลับบ้างแล้วก็หลายๆคนบ้างนะคะเรียกได้ว่าดีทุกตรงดีมากค่ะ vocal ดนตรีทำนองนะคะ มีหลายลุคค่ะให้แม่ๆได้เลือกสรรอ้าวคลิปนี้ค่ะแอดเมาส์มอยเท่านั้นนะคะ แล้วก็ล่าสุดน้องลิซ่าเนี่ยมาโปรโมทเพลงที่เมลอนแล้วนะลุคน่ารักน่าชังมากเลยจ้ะอย่างไรนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไป support เพลงของน้องลิซ่า New Woman กันเยอะๆนะ ไปฟังเพลงกันเยอะๆคอมเมนต์ด้วยนะคะเลิศค่ะ sis เลิศเลิศเลิศอย่าลืมนะคะ stream เพลงของน้องลิซ่ากันเยอะๆนะทั้ง Spotify ค่ะ และก็ YouTube เด้อ
곡 New Woman이 멜론에 공개되었습니다. 많이 사랑해 주시고요. 지금
Hit it when I serve, bitch you better swerve. Rapping up my aura. Focus.